ถ้ามีแค่สิ่งเดียวที่คุณทำได้ตอนเช้า แล้วจะเปลี่ยนให้คุณเลิกวิ่งตามความสุขปลอมๆ ไปตลอดกาล คุณอยากรู้ไหมคะว่า สิ่งนั้นคืออะไร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธนะคะ คำถามที่เราได้ถามไปเมื่อสักครู่ อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินจริง แต่เราอยากจะบอกว่ามันคือความจริงค่ะ ความจริงที่ว่ามีกิจวัตรเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นจริง ๆ ที่ถ้าคุณได้ทำในทุกๆเช้า มันมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณทั้งชีวิตได้เลย มันจะทำให้คุณหยุดวิ่งไล่ตามเงาของความสุข หยุดความรู้สึกเหนื่อยล้า ความรู้สึกเคว้งคว้าง ที่ไม่ว่าจะเติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม แล้วหันกลับมาพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่สงบและยั่งยืนที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณมาโดยตลอด วันนี้เราจะมาไขความลับข้อนี้กันค่ะ ความลับที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางไว้เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน แต่ยังคงเป็นสัจธรรมที่ทันสมัยและจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับพวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุคสมัยนี้ ยุคแห่งความสับสนวุ่นวาย ยุคที่เราถูกกระหน่ำบอมบาร์ดด้วยข้อมูลของคนอื่น จนทำให้เราหลงลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ตื่นเช้ามายังไม่ทันได้ลุกจากเตียง มือก็คว้าโทรศัพท์มาไถดูก่อนเป็นอันดับแรก เห็นเพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยวต่างประเทศ เห็นคนรู้จักได้เลื่อนตำแหน่ง เห็นคนอื่นซื้อรถคันใหม่ บ้านหลังใหม่ แล้วในใจลึกๆ มันก็เกิดความรู้สึกเปรียบเทียบขึ้นมา เกิดความรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราไม่ดีเหมือนเขา ทำไมเรายังไม่มีแบบเขาบ้าง ความรู้สึกนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของวงจรการวิ่งไล่ล่าที่ไม่สิ้นสุด เราถูกสังคม ถูกสื่อต่างๆ ปลูกฝังมาตลอดว่า ความสุขคือการได้มา คือการมี คือการเป็น ต้องมีเงินเยอะๆ ถึงจะมีความสุข ต้องมีตำแหน่งสูงๆ ถึงจะได้รับการยอมรับ ต้องมีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้าน ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ เราถูกสอนให้ผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับสิ่งของภายนอก ไว้กับสายตาของคนอื่น เราถึงใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อวิ่งตามสิ่งเหล่านี้ พอเราอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ เราก็ทำงานหนักเพื่อเก็บเงินซื้อมัน วันแรกที่ได้มา โอ้โห มีความสุขมาก เห่อมาก เช็ดแล้วเช็ดอีก แต่พอผ่านไป 1 สัปดาห์ 1 เดือน ความตื่นเต้นนั้นมันหายไปไหนคะ มันจางลง กลายเป็นของธรรมดาชิ้นหนึ่ง แล้วสายตาของเราก็เริ่มมองหาของชิ้นต่อไป รุ่นใหม่กว่า ดีกว่า วนเวียนเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งนี้แหละค่ะ ที่ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ท่านเรียกว่า สุขที่อิงอามิส หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ความสุขที่ต้องพึ่งพิงวัตถุ ต้องอาศัยสิ่งของหรือสถานะทางสังคมมาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง มันเป็นความสุขที่ไม่มั่นคง เป็นความสุขที่ฉาบฉวย เพราะทันทีที่สิ่งที่เรายึดเหนี่ยวเอาไว้ มันเปลี่ยนแปลงไปหรือหายไป ความสุขของเราก็จะพังทลายลงมาทันที ลองนึกภาพตามนะคะ คนที่ผูกความสุขไว้กับตำแหน่งหน้าที่การงาน พอถึงวันเกษียณ วันที่ไม่มีหัวโขนให้สวมอีกต่อไป เขาก็รู้สึกว่างเปล่า รู้สึกไร้ค่า คนที่ผูกความสุขไว้กับรูปร่างหน้าตา พอวันเวลาผ่านไป ความสวยความงามร่วงโรยไปตามวัย เขาก็เป็นทุกข์ หรือแม้แต่คนที่ผูกความสุขไว้กับคำชื่นชมของคนอื่น วันไหนที่มีคนมาตำหนิติเตียน วันนั้นทั้งวันก็จะจมอยู่กับความเศร้าหมอง เห็นไหมคะว่า ความสุขประเภทนี้มันเปราะบางแค่ไหน มันเหมือนกับการสร้างบ้านบนพื้นทราย แค่คลื่นซัดมาเบาๆ บ้านทั้งหลังก็พร้อมจะพังลงได้ทุกเมื่อ แล้วต้นตอของปัญหามันคืออะไร ทำไมเราถึงต้องวิ่งหาสิ่งเหล่านี้มาเติมเต็มตลอดเวลา พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ไปที่ต้นตอของทุกข์ทั้งปวง นั่นก็คือตัณหาค่ะ ตัณหาแปลว่าความทยานอยาก ความหิว ความกระหายที่ไม่สิ้นสุด มันเป็นเหมือนหลุมดำในใจเรา ที่ไม่ว่าจะเอาอะไรมาถมก็ไม่เคยเต็ม ยิ่งได้ก็ยิ่งอยาก ยิ่งมีก็ยิ่งไม่พอ ปัญหานี่เองค่ะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อน เป็นทุกขสมุทัย หรือเหตุแห่งทุกข์ ที่ผลักไสให้เราต้องดิ้นรน ต้องวิ่งไล่ตามความสุขปลอมๆ อย่างไม่มีวันจบสิ้น มันคือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์เราเลยก็ว่าได้ ที่คิดว่าการสนองความอยากจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นเหมือนการดื่มน้ำทะเลแก้กระหาย ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหายหนักขึ้นไปอีก วงจรนี้มันน่าเหนื่อยและน่าเศร้านะคะ เราใช้พลังงานชีวิตเกือบทั้งหมด เพื่อวิ่งตามสิ่งที่มันไม่เคยให้ความสุขที่แท้จริงกับเราได้เลย เราเหนื่อย เราท้อ แต่เราก็ไม่รู้จะหยุดวิ่งได้อย่างไร เพราะเราไม่เคยรู้จักหนทางอื่น แต่ข่าวดีก็คือมันมีทางออกค่ะ พระพุทธองค์ไม่ได้เพียงแค่ชี้ให้เห็นถึงปัญหา แต่พระองค์ยังได้มอบแผนที่ มอบหนทางที่จะนำเราออกจากวงจรที่น่าเหนื่อยหน่ายนี้ด้วย พระองค์ไม่ได้บอกให้เราเลิกอยาก ไม่ได้บอกให้เราต้องหนีไปอยู่ในป่า หรือกลายเป็นคนที่ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ แต่สิ่งที่พระองค์สอนคือการให้เราฉลาดกว่าความอยาก ให้เราตื่นรู้และเห็นทันกลไกของมัน และนี่ก็คือหัวใจสำคัญของหนึ่งสิ่งที่เราจะทำกันในทุกๆเช้าค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงวิธีการปฏิบัติ เราอยากให้เราทำความเข้าใจกับเป้าหมายกันก่อน เมื่อเราพูดถึงความสุขในทางพุทธศาสนา เราไม่ได้กำลังพูดถึงความสุขแบบตื่นเต้น หวือหวาหรือเร้าใจ แต่เรากำลังพูดถึงความสุขอีกประเภทหนึ่ง ที่ลึกซึ้งกว่านั้น ประณีตกว่านั้น และยั่งยืนกว่านั้นมาก มีพุทธพจน์บทหนึ่งที่ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ นั่นคือ นัตถิรันติปรังสุขัง ซึ่งแปลว่า ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ลองฟังประโยคนี้ช้าๆอีกครั้งนะคะ ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นี่คือการปฏิวัติความคิดเรื่องความสุขครั้งใหญ่เลยนะคะ มันกำลังบอกเราว่า ความสุขที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่สุดยอดที่สุด ไม่ใช่การได้ท่องเที่ยวรอบโลก ไม่ใช่การมีเงินเป็นพันล้าน ไม่ใช่การมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่คือสภาวะของจิตใจที่สงบค่ะ ความสุขที่แท้จริงคือความสงบค่ะ
ความสุขชนิดนี้ท่านเรียกว่า นิรามิสสุข ซึ่งตรงกันข้ามกับอามิสสุขที่เราพูดถึงไปตอนต้น นิรามิสสุข คือความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพิงอามิสหรือวัตถุภายนอก เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในล้วนๆ เป็นความสุขที่เกิดจากจิตใจที่สงบ ปลอดโปร่ง และเป็นอิสระ มันคือความสุขของการที่ไม่ต้องอยากได้อะไรเพิ่มขึ้น ความสุขของการที่รู้สึกพอกับสิ่งที่มีอยู่ ความสุขของการที่จิตใจไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องวิ่งไปข้างหน้า หรือถอยกลับไปข้างหลัง แต่เป็นความสุขที่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง ความสุขแบบนี้ไม่มีใครสามารถมามอบให้เราได้ และก็ไม่มีใครสามารถมาพรากมันไปจากเราได้เช่นกัน เพราะมันคือสมบัติที่อยู่ภายในตัวเราเอง แล้วคำถามต่อมาก็คือ เราจะเข้าถึงความสุขที่ว่านี้ ความสงบที่ว่านี้ได้อย่างไร คำตอบก็คือ ผ่านการฝึกฝนค่ะ การฝึกฝนจิตใจของเราให้คุ้นเคยกับความสงบ เหมือนกับการที่เราอยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เราก็ต้องไปออกกำลังกาย ไปยกน้ำหนักใช่ไหมคะ จิตใจก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราอยากให้จิตใจของเรามีพลัง มีความสงบ เราก็ต้องฝึกมัน และช่วงเวลาที่ดีที่สุด ทรงพลังที่สุดในการฝึกจิต ก็คือตอนเช้าค่ะ ทำไมต้องเป็นตอนเช้า เพราะตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่จิตใจของเรายังสดใหม่อยู่ค่ะ เหมือนกับผ้าขาวที่ยังไม่เปรอะเปื้อน จิตของเรายังไม่ถูกเรื่องราววุ่นวายต่างๆของวันเข้ามาถาโถม มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถตั้งค่าหรือปรับจูนจิตใจของเราให้เข้าสู่โหมดของความสงบก่อนที่จะออกไปเผชิญโลกภายนอก ถ้าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความวุ่นวาย ด้วยการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเสพข่าวสาร เสพเรื่องราวของคนอื่น จิตของเราก็จะถูกดึงดูดออกไปข้างนอกทันที
มันจะเริ่มกระบวนการเปรียบเทียบ เริ่มเกิดความอยาก ความกังวล แล้วเราก็จะพกพาเอาความรู้สึกขุ่นมัวเหล่านี้ติดตัวไปตลอดทั้งวัน แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบ ด้วยการกลับมาอยู่กับตัวเอง เรากำลังสร้างฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งให้กับจิตใจ เมื่อเรามีฐานที่มั่นคงแล้ว ไม่ว่าพายุอารมณ์ หรือเรื่องราววุ่นวายอะไรจะพัดเข้ามาในระหว่างวัน เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้น เราจะไม่ถูกพัดพาไปตามกระแสได้ง่าย ๆ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากจะรู้แล้วว่าหนึ่งสิ่งที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ สิ่งนั้นก็คือการให้เวลากับความสงบในตอนเช้าค่ะ พูดให้เฉพาะเจาะจงลงไปอีก มันคือการฝึกเจริญสติ หรือที่หลายคนคุ้นเคยในชื่อของการนั่งสมาธินั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ หรือคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องสำหรับพระ หรือเป็นเรื่องน่าเบื่อ เราไม่ได้กำลังจะบอกให้คุณต้องไปนั่งขัดสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมง จนขาเป็นเหน็บชานะคะ ไม่ใช่เลย สิ่งที่เราจะทำใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาที หรือ 10 นาทีในทุกๆเช้าเท่านั้นเองค่ะ แค่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราจะดึงตัวเองออกจากโลกภายนอก แล้วกลับเข้ามาสู่โลกภายใน วิธีการนั้นง่ายมากๆค่ะ ง่ายจนไม่น่าเชื่อ 1. หลังจากที่คุณตื่นนอน ดื่มน้ำ เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ให้หาที่เงียบๆสักมุมหนึ่งในบ้าน จะเป็นบนเก้าอี้ บนโซฟา หรือบนพื้นก็ได้ เอาท่าที่เรานั่งแล้วรู้สึกสบายที่สุด หลังตรงแต่ไม่เกร็ง
2. ค่อยๆ หลับตาลงเบาๆ ค่ะ ไม่ต้องบีบเปลือกตาแน่น แค่หลับตาลง เพื่อตัดการรับรู้ทางสายตา ที่มักจะดึงความสนใจของเราออกไปข้างนอก 3. ให้คุณนำความรู้สึกทั้งหมด กลับมาอยู่ที่ลมหายใจของตัวเอง รับรู้ถึงลมหายใจที่กำลังไหลเข้า และไหลออกที่ปลายจมูก หายใจเข้า รู้สึกเย็นๆที่ปลายจมูก หายใจออก รู้สึกอุ่นๆ ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจให้สั้นหรือยาวนะคะ แค่ตามดูมันไปเฉยๆ หายใจแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุด หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ ทำเพียงแค่นี้จริงๆค่ะ นี่คือทั้งหมดของแก่นการปฏิบัติ แน่นอนค่ะว่าในช่วงแรกๆ ทันทีที่คุณเริ่มนั่ง จิตของคุณมันจะไม่อยู่นิ่งๆหรอกค่ะ มันจะวิ่งพล่านไปทั่วเลย เดี๋ยวก็จะคิดถึงเรื่องงานที่ต้องทำวันนี้ เดี๋ยวก็จะคิดถึงเรื่องที่ทะเลาะกับแฟนเมื่อวาน เดี๋ยวก็จะวางแผนมื้อเที่ยง มันจะคิดไปร้อยแปดพันเก้า
ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆค่ะ หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปห้ามความคิด หรือไปต่อสู้กับความคิด เพราะยิ่งห้ามมันจะยิ่งมาค่ะ แต่หน้าที่ของเราคือ การเป็นผู้รู้หรือผู้ดู เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ตัวว่า อ๋อ เพ้อคิดไปแล้ว นี่เรากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่นี่นา วินาทีที่คุณรู้ทันความคิดนั่นแหละค่ะ คือวินาทีทอง คือวินาทีที่คุณได้เจริญสติแล้ว เมื่อรู้ทันแล้วเราต้องทำอย่างไรต่อคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องหงุดหงิดตัวเอง ไม่ต้องดุดด่าตัวเองว่าทำไมไม่นิ่งสักที แค่รับรู้ว่า อ๋อ คิดไปแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆ อย่างนุ่มนวลที่สุด ชักนำความสนใจของตัวเอง กลับมาอยู่ที่ลมหายใจที่ปลายจมูกอีกครั้งหนึ่ง แค่นั้นเอง หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ เดี๋ยวมันก็จะคิดอีก เราก็แค่รู้ทัน แล้วก็ดึงกลับมาใหม่ ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา เหมือนการฝึกยกน้ำหนักนั่นแหละค่ะ ทุกครั้งที่เรารู้ทันความคิด และดึงสติกลับมาที่ลมหายใจได้ มันก็เหมือนกับเราได้ยกดัมเบลหนึ่งครั้ง กล้ามเนื้อแห่งสติหรือความตื่นรู้ของเราก็จะแข็งแรงขึ้นทีละนิด ทีละนิด หลายคนอาจจะกำลังสงสัยอยู่ในใจนะคะว่า แค่การนั่งเฉยๆ ดูลมหายใจเข้าออก มันจะไปช่วยแก้ปัญหาการวิ่งไล่ตามความสุข ที่เป็นปัญหาใหญ่ระดับชีวิตของเราได้อย่างไร มันฟังดูง่ายเกินไป จนแทบไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ คำตอบอยู่ในสิ่งที่เรากำลังทำกับสมองของเราในทุกๆเช้าค่ะ โดยปกติแล้ว สมองของคนเราส่วนใหญ่ จะทำงานอยู่ในโหมด Autopilot หรือที่เรียกว่า Default Mode Network ค่ะ มันคือโหมดที่สมองจะเปิดใช้งาน เมื่อเราไม่ได้จดจ่ออยู่กับอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งก็คือเกือบจะตลอดเวลานั่นเอง โหมดนี้แหละค่ะ ที่เป็นโรงงานผลิตความคิดฟุ้งซ่านชั้นดี มันจะคอยดึงเราให้กลับไปคิดถึงเรื่องในอดีต พาเราไปกังวลถึงเรื่องในอนาคต และที่สำคัญที่สุด มันคือพื้นที่ทำงานหลักของตัณหาค่ะ ความอยาก ความไม่อยาก ความเปรียบเทียบ ล้วนเกิดขึ้นและถูกหล่อเลี้ยงอยู่ในโหมด autopilot นี้ เราใช้ชีวิตเกือบทั้งชีวิต โดยที่ถูกสมองโหมดนี้ลากจูงไป เหมือนคนขับรถที่หลับใน มีอะไรมากระทบก็ตอบสนองไปตามสัญชาตญาณ ตามความเคยชิน เห็นของสวยๆ ก็อยากได้ ได้ยินคนพูดไม่เข้าหูก็โกรธ นี่คือสาเหตุที่เราติดอยู่ในวงจรเดิมๆ เพราะเราไม่เคยฝึกที่จะปิดโหมด autopilot นี้เลย
การที่เรากลับมาอยู่กับลมหายใจในตอนเช้า แม้จะแค่ 5 นาที มันคือการที่เรากำลังฝึกปลุกคนขับรถให้ตื่นขึ้นมาค่ะ
ทุกๆ ครั้งที่ใจของเราแวบไปคิดเรื่องอื่น แล้วเรารู้ทันและดึงมันกลับมาที่ลมหายใจ มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะ แต่มันคือการออกกำลังกายสมองที่สำคัญที่สุด มันคือการที่เรากำลังบอกสมองว่า เฮ้ ฉันจะเป็นคนควบคุมพวงมาลัยเองนะ ไม่ใช่เธอ เรากำลังสร้างความแข็งแกร่งให้กับสมองที่เรียกว่า prefrontal cortex ซึ่งเป็นสมองส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสติ การตัดสินใจ และการควบคุมตัวเอง ลองนึกภาพว่าจิตใจของเราเหมือนลูกสุนัขตัวเล็กๆ ที่ซุกซนค่ะ ตอนแรกที่เราเริ่มฝึก มันจะวิ่งไปทั่วเลย ถ้าเราไปดึงเชือกกระชากมันแรงๆ หรือไปดุว่ามัน มันก็จะยิ่งต่อต้าน แต่ถ้าเราใช้วิธีที่นุ่มนวล แค่คอยเรียกมันกลับมาอยู่ข้างๆ เราเบาๆ มานี่ลูกกลับมานะ มันวิ่งไปอีก เราก็เรียกกลับมาอีก ทำซ้ำๆ ด้วยความเมตตา ไม่นานนัก ลูกสุนัขตัวนั้นก็จะเรียนรู้ที่จะนั่งนิ่งๆ อยู่ข้างๆ เราได้อย่างสงบ จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการฝึกในตอนเช้าจึงไม่ใช่แค่การแสวงหาความสงบชั่วครู่ชั่วยาม แต่มันคือการปรับโครงสร้างเส้นประสาทในสมองของเราอย่างแท้จริง เรากำลังฝึกสมองให้เปลี่ยนจากโหมดตอบสนองอัตโนมัติ reactive ไปสู่โหมดตอบสนองอย่างมีสติ responsive และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งทั้งหมดที่จะตามมาค่ะ การฝึกแบบนี้ในทุกๆเช้า มันคือการปลุกสติของเราให้ตื่นขึ้นมาทำงาน ก่อนที่ตัณหาจะตื่น เรากำลังฝึกที่จะเห็นความคิด เห็นความอยากที่มันผุดขึ้นมาในใจของเรา โดยที่เราไม่กระโจนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน เราฝึกที่จะมองเห็นมัน เหมือนกับเรามองดูก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า เมฆก้อนนี้ลอยมา แล้วมันก็ลอยไป มันไม่ได้มาทำอะไรเรา ตราบใดที่เราไม่ไปยึดติดกับมัน ความคิด ความอยากก็เช่นเดียวกันค่ะ มันผุดขึ้นมา ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาของมัน แต่ที่ผ่านมาเราทุกข์เพราะเราไม่เคยเห็นมันแบบนี้ พอความคิดเรื่องอยากได้ของใหม่ผุดขึ้นมา เราก็กระโจนเข้าไปในความคิดนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันลากเราไปทำงานหาเงิน เพื่อมาสนองความอยากนั้น พอความโกรธใครสักคนผุดขึ้นมา เราก็กระโจนเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับความโกรธนั้น แล้วก็พูดจาหรือทำอะไรที่ไม่ดีออกไป แต่การฝึกสติในตอนเช้า มันจะสร้างช่องว่างเล็กๆ ขึ้นมาค่ะ ระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนอง เมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเมื่อมีคนพูดจาไม่ดีใส่คุณ แทนที่คุณจะโกรธตอบกลับไปในทันทีโดยอัตโนมัติ คุณจะเริ่มเห็นความโกรธที่มันกำลังก่อตัวขึ้นในใจของคุณก่อน คุณจะเห็นมันเป็นแค่สภาวะอารมณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป เมื่อคุณเห็นมันแบบนี้ คุณก็จะมีทางเลือกค่ะ คุณเลือกได้ว่าจะกระโจนเข้าไปในกองไฟแห่งความโกรธนั้น หรือจะแค่ยืนดูมันอยู่ห่างๆ แล้วปล่อยให้มันมอดดับไปเอง นี่แหละค่ะ คือพลังของการตื่นรู้ที่เราฝึกฝนในทุกๆเช้า จุดหักเหที่น่าทึ่งที่สุด และเป็นส่วนที่เราอยากจะเน้นย้ำมากๆ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อคุณเริ่มทำสิ่งนี้ การให้เวลากับความสงบในตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่การที่คุณรู้สึกสงบขึ้น หรือใจเย็นลงเท่านั้น แต่มันจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโลกทั้งใบ และต่อความสุขไปอย่างสิ้นเชิง
มันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ลึกซึ้งมากๆ เป็น profound shift หรือการพลิกเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญในชีวิตเลยทีเดียว ในช่วงแรกๆ คุณอาจจะยังรู้สึกว่าเรากำลังทำสมาธิเพื่อให้ได้ความสงบ มันยังมีความเป็นตัวเราที่อยากจะได้อะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่เมื่อคุณปฏิบัติไปเรื่อยๆ วันแล้ววันเล่า คุณจะค่อยๆ ค้นพบความจริงที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่ง คุณจะพบว่าที่ผ่านมาเราเข้าใจผิดมาตลอด เราไม่ได้กำลังสร้างความสงบขึ้นมาใหม่ แต่เรากำลังขจัดสิ่งที่บดบังความสงบที่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติออกไปต่างหาก มันเหมือนกับห้องห้องหนึ่งที่จริงๆ แล้วมันสว่างอยู่ตลอดเวลา แต่ที่ผ่านมามันมืด เพราะเราปิดผ้าม่านไว้ทึบทุกบาน การเจริญสติก็คือการค่อยๆ เดินไปเปิดผ้าม่าน ทีละบาน ทีละบาน จนแสงสว่างที่มีอยู่เดิม ได้สาดส่องเข้ามาในห้องอีกครั้ง ความสุข ความสงบ มันเป็นสภาวะพื้นฐานของจิตเราอยู่แล้วค่ะ เป็นธรรมชาติเดิมแท้ของเรา แต่ที่ผ่านมามันถูกบดบังไว้ด้วยเมฆหมอกของความคิดปรุงแต่ง ความอยาก ความกังวล ความกลัวที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้น การเฝ้าดูลมหายใจในทุกๆเช้า คือกระบวนการที่ทำให้เมฆหมอกเหล่านั้น ค่อยๆ จางลง เมื่อจิตใจที่เคยวิ่งพล่าน เริ่มช้าลงและนิ่งขึ้น คุณจะเริ่มเห็นค่ะ คุณจะเห็นว่าความสุขที่คุณวิ่งตามหามาทั้งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ชื่อเสียง หรือการยอมรับจากคนอื่น มันเป็นเพียงแค่เงาเท่านั้น มันเป็นความสุขที่ไม่ใช่ของจริง แต่ความสุขที่แท้จริง ที่เป็นของแข็ง เป็นแก่นสาร มันอยู่ตรงนี้มาตลอด อยู่ในความสงบ อยู่ในความว่างที่เกิดขึ้นเมื่อจิตหยุดปรุงแต่ง
คุณจะเปลี่ยนจากนักวิ่งไล่ล่า กลายมาเป็นนักค้นพบ คุณจะเลิกวิ่งหาความสุขจากข้างนอก เพราะคุณได้ค้นพบแหล่งน้ำพุแห่งความสุขที่อยู่ข้างในตัวคุณเองแล้ว ความตระหนักรู้นี้มันจะปลดปล่อยคุณอย่างมหาศาล คุณจะค่อยๆ เป็นอิสระจากแรงฉุดกระชากของตัณหา เมื่อคุณเห็นโฆษณาสินค้าใหม่ล่าสุด แทนที่คุณจะรู้สึกอยากได้จนทนไม่ไหว คุณจะมองเห็นมันเป็นแค่สิ่งกระตุ้นอย่างหนึ่ง ที่กำลังพยายามจะดึงความสนใจของคุณออกไป คุณจะเห็นกลไกของความอยากที่เกิดขึ้นในใจ แล้วคุณก็จะสามารถแค่ยิ้มกับมัน แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป โดยที่มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณจะพบว่าคุณสามารถมีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องได้อะไรเพิ่ม คุณสามารถมีความสุขได้จากการได้นั่งดื่มชาอุ่นๆในตอนเช้า จากการได้เห็นแสงแดดอ่อนๆส่องกระทบใบไม้ จากการได้ยินเสียงนกร้อง คุณจะเริ่มเห็นความงดงามและความมหัศจรรย์ในสิ่งธรรมดาสามัญรอบตัวที่คุณเคยมองข้ามไป นี่แหละค่ะ คือแก่นแท้ของอิสรภาพที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางไว้ อิสรภาพไม่ใช่การมีทุกอย่างที่อยากได้ แต่คือการไม่อยากในสิ่งที่ไม่มี และพอใจในสิ่งที่มี มันคืออิสรภาพจากการเป็นทาสของความอยากของตัวเอง และจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่นี้ ก็มาจากการกระทำที่เรียบง่ายที่สุดในทุกๆเช้า คือการสละเวลาเพียงไม่กี่นาที เพื่อกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง เพื่อกลับมาทำความรู้จักกับจิตใจของตัวเอง เพื่อกลับมาสัมผัสกับความสงบที่เป็นบ้านที่แท้จริงของเรา
ดังนั้น หากคุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับการต้องวิ่งตามความสุขที่ไม่เคยมีอยู่จริง หากคุณพร้อมแล้วที่จะก้าวออกจากวงจรของการวิ่งไล่ล่าที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ เราขอเชิญชวนค่ะ ลองเริ่มต้นหนึ่งสิ่งนี้ในทุกๆเช้า ไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ค่ะ แต่อยากให้ลองพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง ให้เวลากับตัวเองแค่วันละ 5 หรือ 10 นาที เพื่อเฝ้าดูจิตใจและสัมผัสกับนิรามิสสุข ความสุขที่ไม่ต้องอิงอาศัยสิ่งใด ที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางไว้ แล้วคุณจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงที่คุณตามหามาตลอดทั้งชีวิตนั้น มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ใกล้แค่ปลายจมูกของคุณนี่เอง คุณได้ลองแล้วเป็นอย่างไรบ้าง หรือมีคำถามสงสัยในส่วนไหน สามารถคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ของคุณไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ